สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟนะคะ ขายดีมากขายมาแล้วสามสิบปีเจ้านี้ไปกินที่ไหนที่ไหนก็อร่อยสู้เจ้านี้ไม่ได้เจ้านี้อร่อยที่สุดคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ย อันดับหนึ่งของประเทศ เจ้าไหนถ้าแม่มากินซ้ำแปลว่าเจ้านั้นอร่อย เนี่ย อืม อ๋อ อร่อยที่สุดในประเทศไทย เจ้านี้เป็นเจ้าที่แม่มากินซ้ำตลอด เนี่ยกินซ้ำครั้งเนี้ยรู้สึกจะครั้งที่สิบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กินครั้งที่สิบแล้วคุณผู้ชม แล้วแล้วกระเพาะปลาเขาอร่อยที่สุดเยาวราชก็สู้ไม่ได้ ให้เยอะด้วย แล้วก็ปูก้อนเป็นตอนๆเนี่ย เป็นเจ้าหัวปลาหม้อไฟแต่ถ้าวันที่สิบเก้า เขาหยุดนะ สิบเก้าหนึ่งวันแล้วก็ยี่สิบหกหนึ่งวันนะ ใครที่จะตามรอยแม่มากินนะ อืม อร่อยมาก เป็นข้าวเพาะปลาที่อร่อยที่สุด คือเราไม่ต้องเติมอะไรเลยคุณผู้ชมมันอร่อยมาก ปูก้อนเขาแบบ เกรดพรีเมียมเลยและสด เนี่ยสดมากเลย อร่อยมาก สุดยอดเลยมาเอาไฟมาอีกอันแล้วอ่ะอันนี้ผักมา อันนี้คือต้มยำกุ้งนะคะคุณผู้ชมนะคะกุ้งเขาจะตัวเท่าฝ่ามือข้าวเปล่ามาเร็วลูกข้าวเปล่า เนี่ย ต้มยำเขาอะ คุณผู้ชมเนี่ยอร่อยที่สุดในประเทศไทย หม้อใหญ่ๆมีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะที่ทำแบบนี้นะเพราะอะไรเขาใช้ถ่านถ่านมันจะร้อนจริงๆ ถ้าเราใช้เขาใช้เอทิลเนี่ยมันจะไม่ร้อนแบบนี้ เนี่ยคุณผู้ชมดูเด่นเนี่ยเดือดฝุดๆเดือดฝุดๆน่ากินแล้วเนี้ยหัวปลาหัวปลาเขาเนี่ยมีไข่ มีพุง ต้มยำหัวปลาเนี่ย สองถ้วยลูก เนี่ยคุณผู้ชม แล้วมันจะมีเอ็นหนึบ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 น่ากินมากเลยเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมเอ็นแบบนี้เลยเนี่ย แล้วเวลากินนะมันจะหนึบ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 อร่อยมาก คุณผู้ชมสุดยอด แล้วหัวปลาเขาเนี่ย เป็นหัวปลาหม้อไฟที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย เนี่ย โอ้ย ที่สุด อร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้วมีเจ้านี้เจ้าเดียว อร่อยที่สุดค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ นี่อันนี้เป็นเป็นคางปลานะคะคุณผู้ชม คางปลาทอดน้ำปลา อืม อืม อร่อยมาก อันนี้จะเป็น ยำมะม่วง ยำมะม่วงแต่กินกับคางปลา อืม สุดยอดเลยเพราะว่า อืม สุดยอด น้ำยำเขาอร่อยมากอ่ะคุณผู้ชม น้ำยำเขาอร่อยมาก อันนี้นะคะเป็นต้มยำกุ้ง เป็นต้มยำกุ้งที่อร่อยมากนี่ดูกุ้งเขาเนี่ยตัวขนาดนี้คุณผู้ชม ที่สุดในปฐพีแล้ว แม่ชอบมากตรงเนี้ย คือหม้อไฟที่เนี่ยมันกินแล้วมันสะใจไงคุณผู้ชม มันสะใจมาก เขาขายมาสามสิบปีนะเจ้าเนี้ย อืม กินที่ไหนก็ไม่สะใจเท่าที่นี่ที่นี่ที่สุด เนี่ย สดสดแล้วมันโฮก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 มันสะใจไง เพราะว่าแม่เป็นลูกเจ๊กไง อืม อืม สะใจ ที่สุด ที่สุดในปัตตภี อ่า ที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ เป็นต้มยำกุ้งที่แม่ชอบที่สุด อายุหกสิบห้าปีนะ มีที่เนี่ยที่สุดเลย โอ้ยคุณผู้ชม นี่ค่ะ ต้มยำกุ้งเขาอ่ะเข้มข้นกลมกล่อม แล้วแล้วเดือดปุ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 ดอย่างเงี้ยมันถูกใจแม่ไงเพราะเดี๋ยวนี้เราไปกินที่ไหนอ่ะมันก็จะแบบว่าเขาขี้เกียจ อ่าเขาขี้เกียจจะใส่ใส่ถ่านแบบนี้ไงมันทำลำบากไงคุณผู้ชม ส่วนมากจะใส่เอทิลแอลกอฮอล์และเอทิลอ่ะพอมาตั้งมันเข้าตาเราแสบตา อืม ที่สุด เนี่ยกุ้งเขาสดสดเด้งๆ โอ้ อืมแล้วต้มยำหัวปลาเขานี่โอ้โห อร่อยมาก โอ้ยอร่อยมากคุณผู้ชม อันนี้เป็น หมูสามชั้น อืม อร่อยมาก เขาจะมีซีอิ๊วมาให้นะ แต่ว่าเรากินแบบนี้เลยคุณผู้ชม ถ้ามาใหม่ๆร้อนๆเลย นี่ค่ะ กินกันนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด และข้าวเขาเป็นข้าวหอมมะลินะ มันทำให้เจริญอาหารมากเลยคุณผู้ชม อืม สุดยอด อืม สุดยอด เจริญอาหาร เจริญอาหารมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอร่อยมากค่ะ นี่กินครั้งที่สิบแล้วนะร้านเนี้ย ปกติแม่จะไม่มีการไปซ้ำนะ แต่ร้านนี้มันอร่อยไง อร่อยจนแม่ต้องมาซ้ำไงคุณผู้ชม <laughs> ผม ผมเลียจานอาหาร เนี่ย คืออร่อยจนแม่ต้องมาซ้ำไงที่เนี่ย ปกติจะไม่ไปกินร้านไหนซ้ำนะแค่ครั้งเดียวไง แต่ร้านเนี่ยยอมใจอ่ะ ซ้ำคุณผู้ชม ยอมใจเลยเพราะมันอร่อยจริงๆ อืมเนี่ย น้ำซุป เขาถึงเครื่องเทศไงคุณผู้ชม มันก็เดือดปุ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 ดแบบเนี้ยมันสะใจคุณแม่ โอ้ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อร่อยมากค่ะ คือกุ้งที่เนี่ยเขาสด ตัวใหญ่ทั้งกับฝ่ามือแล้วน้ำต้มยำเขาแล้วก็ใส่ถ่านมาอย่างเงี้ย เนี่ยมันเดือดปุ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 ด มันถูกใจคุณแม่ไง เพราะว่าคุณแม่ เป็นลูกเจ๊กไง ลูกเจ๊กต้องกินอะไรที่มันร้อนๆแบบลิ้นพองเลยอ่ะ นี่คุณผู้ชมดูกุ้งเลยกุ้งเขาเด้ง ตัวใหญ่แล้วก็เด้งเนี่ยเนี่ยดูสิ อ่า อืม เออ สะใจ ไปแดกที่ไหนที่แบบ แพงๆนะ แต่งแค่สวยอะ ก็คิดถึงแต่ร้านนี้ รู้หรือเปล่า เพราะที่นี่ถูกใจแม่ที่สุด ถูกใจแม่มากที่สุดเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อืม อืมสุดใจ โอ้ยสะใจมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ไม่เอาค่ะ เป็นต้มยำกุ้งที่อร่อยที่สุดในโลก เป็นก้าวหัวปลาหม้อไฟคุณผู้ชม อืม อืม อร่อยมาก เขาจะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็น แล้วก็ขายถึงเที่ยงคืนน่ะ สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนมากินได้เลยคุณผู้ชมมีที่จอดรถ อืม มาแล้วคุณผู้ชม ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นทะเลยกทัพหม้อไฟคุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดที่สุดในปัตตภี เนี่ยคุณผู้ชมดูเด็ อืออร่อยมากเนี่ยดูเด็ คุณผู้ชมดูเด็เนี่ย โอ้โห มีมีไข่ ไข่ปูด้วยนะเนี่ยมีไข่ปูด้วยคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยมีไข่ปูด้วยค่ะ มีไข่ปูด้วยนะ <laughs> มีไข่ปูด้วยค่ะคุณผู้ชม อืม อืมมีแมงกะพรุนด้วยอ่ะ เออ อืม มีเห็ดหอมด้วย อืม อร่อยมาก เนี่ยคุณผู้ชมดูแต่เนี่ยเนี่ย ดูจ้ะ อืม เป็นไข่ตุ๋น ยกทัพไข่ตุ๋นทะเลยกทัพจริงๆตรงปก คุณผู้ชมดูแต่เนี่ยอุ้ยกล้วยหล่น ตรงปกจริงๆ อืม อืม เนาะ ดูเดี๋ยวคุณผู้ชมเดือดปุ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 ดเลย เห็นไหมฮะ เดือดปุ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 ดเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นปลาบ้างนี่เป็นปลาบ้าง น่าจะเป็นปลานะเนี่ย เดี๋ยวลองกินกับเต้าเจี้ยวดูสิ เขาจะมีน้ำจิ้มแบบกับเต้าเจี้ยวด้วยนะคุณผู้ชม เนี่ย น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว อืม อืมอร่อยมาก โอ้นี่เป็นปลาปลาสดมากอร่อยมาก ปลาสดมากอร่อยมากเลย นี่ล่ะเป็นเจ้าหัวปลาหม้อไฟมาเลย สุดยอด ปลาเขาสดมากอ่ะ นี่คุณผู้ชมปลาเขาสดมาก กินกับ น้ำจิ้มที่มีเต้าเจี้ยวนะสุดยอด สุดยอด โอ้ เนื้อปลาอร่อยมากเลยอ่ะสด สดมากเนื้อปลาเขาอ่ะ อืม สมกับที่เขาตั้งชื่อเลยนะ ไข่ตุ๋นทะเล ยกทัพหม้อไฟถูกมาก อืม คือจะบอกว่าราคาหลักร้อยเองนะคุณผู้ชม แต่กินลงไปนะ เนี่ย คุณภาพหลักหมื่นสุดยอด เนี่ยอร่อยมากไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นนี่อร่อยมากคุณผู้ชม โอ้ มีข้าวด้วย มีข้าวด้วยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามีปลาหมึกด้วยมีกุ้งด้วย อืมมีเห็ดด้วย สุดยอด สุดยอดจริงๆค่ะคุณผู้ชม อร่อยมาก นี่ค่ะ อันนี้เป็นปลานะคะคุณผู้ชมเจ้าขาปลาเขาอร่อยมาก ปลาที่เนี่ยสด อืม อร่อยอ่ะ ว้า ปลาก็สดมากคุณผู้ชมเนี่ย อืม มีปลาหมึกด้วย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้เลยคุณผู้ชม แล้วข้าวก็อร่อยด้วยข้าวหอมมะลิ อืม อืมสะใจ มีกุ้งด้วยคุณผู้ชมมีกุ้งด้วย อืม ดูแต่เนี่ยมีกุ้งด้วย อร่อยมาก ไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนมากินที่นี่นะ ไปกินที่ไหนก็คิดถึงที่นี่คุณผู้ชมคิดถึงแต่ที่นี่ เพราะที่นี่มันร้อนมันถูกปากแม่ไง อาหาร เนาะ นะ ขายดี มาให้ได้นะคุณผู้ชมเขามีเมนูต้องสองร้อยกว่าเมนูนะ เมนูให้เยอะนะ มาให้ได้ เอาออกไปมันเลอะเทอะ นี่ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเขาก็อร่อย นี่ค่ะ ยังมีสองเมนูสั่งปลาหมึกไป อ่ามาแล้วค่ะอันนี้เรียกว่าอะไรลูก
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกทอดกระเทียมค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะ นี่ไข่ปลาหมึก อือหืออร่อยมากนี่อะไรลูก อันนี้หมึกแดดเดียวค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา สุดยอด อันนี้ไข่ปลาหมึก มาอันนั้นยกมาให้แม่แม่เก็บ หนูจะได้กินได้ อันนี้ทางปลาทอดน้ำปลา นี่หมึกแดดเดียวค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะ อร่อยมาก อ่าจ้ะขอบใจมากเพิ่มให้คนนั้นน้ำแข็งใส่ให้เขา น้ำเบอร์รี่ที่นี่ก็อร่อยขวดจะใหญ่เลยคุณผู้ชม เติมน้ำแข็ง เนี่ยเดือดฝุดๆอย่างเงี้ย ไม่มีคนทำแบบนี้แล้วคุณผู้ชมเพราะว่าต้องมาเอาเตาอย่างนี้แล้วใส่ถ่านนะมันทำลำบาก คนมันไม่ยอมทำกันแล้วร้านค้ามีเจ้านี้เจ้าเดียวในประเทศไทยที่ยอมทำแบบนี้ วันนี้เป็นวันพ่อค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา แม่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาแม่ถูกลอตเตอรี่หลายแสนก็เลยอันนี้มาจัดโปรนะคะ วันพ่อ โปรสิ้นสุดเที่ยงคืนนี้ สิบกล่องห้าพันไม่ขายขายแค่พันเดียวชงได้ร้อยสองร้อยแก้ว Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ชามะนาว กดให้ทันกดให้ทัน อันนี้ Slim Drink เฟปปูชิโน่ สิบกล่องห้าพันไม่ขายนะร้อยสองร้อยแก้วนะเป็นกาแฟส้มยูสุกนะขายแค่พันเดียวนะโปรวันพ่อโปรวันพ่อสิ้นสุดเที่ยงคืน อันนี้ สิบกล่องห้าพันไม่ขายขายสองพันนะสิ้นสุดเที่ยงคืนนี้นะโปรวันพ่อส่งได้ร้อยสองร้อยแก้วห้าพันไม่ขายขายสองพัน อันนี้ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งนะคะ ได้สิบซองสิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อสูตรพัดนะคะแล้วอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขา รับประทานสิบสองกล่องร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบแก้วน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องไปอ่า ออกกำลังกาย รับประทานนะคะก่อนนอนแปดชั่วโมงมันจะดีท็อกล้างลำไส้ค่ะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะสนใจโทรมาเลยนะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะสลิมนิ้งเดมอนเบอร์รี่ ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อสูตรพาดไม่ได้ผสมแป้งคนเป็นเบาหวานความดันกินได้รับประทานแล้วจะทำให้ปากหายเหม็นฟันขาวเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มบำรุงผิวมีวิตามินอีวิตามินบีวิตามินซีและแคลเซียมนะคะแล้วก็ช่วยในการลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยในการย่อยอาหารช่วยในการละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ยังช่วยในการขับถ่ายนะคะและช่วยในการลดความอ้วนค่ะคุณผู้ชมเจ้าขารับประทานสิบห่อพันห้าร้อยซองร้อยแก้วน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงเพราะเป็นไฟเบอร์รสชามะนาวโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี รายชื่อข่าวโหดค่ะส่วนอันนี้นะคะสลิมลิ้งไทยทีชาไทยอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกนะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อสูตรพลัสไม่ได้ผสมแป้งแล้วก็คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงค่ะเราจัดโปรนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้นะคะหกห่อราคา สามพัน ไม่ขายขายแค่พันเดียวชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วส่งฟรีด้วยสิบห่อราคาเต็ม ห้าพัน ไม่ขายขายแค่พันห้านะคะส่งฟรีด้วยชงได้ร้อยซองร้อยแก้วสิบสี่ห่อราคาเต็ม เจ็ดพัน ไม่ขายขายแค่ สองพัน ส่งฟรีด้วยชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อราคาเต็ม หมื่นห้าพัน ไม่ขายขายแค่ สี่พัน ส่งฟรีด้วยชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อ่ะเก็บตังค์